บางคนเวียนมา เพื่อสอนบางอย่างแต่ไม่ได้สอนถึงการรับมือ ว่าถ้าวันหนึ่ง ไม่พบกันอีกและชีวิตจะเป็นอย่างไร ถ้ามีวันหนึ่ง เราสองต้องไกลต้องทำสิ่งไหนก็ไม่ได้บอกฉัน จน ฉัน เข้าใจเอง จน ฉัน เริ่มเรียนรู้เอง ฉันเลยทบทวน ฉันเพียงคนหนึ่งอย่าให้ฉันฝืนมากมายกว่าใคร ใจมีดวงเดียว เหมือนคนทั่วไปคงจะไม่ไหว ถ้าให้แบกรับ ที่ฉันเจอมา หมดทุกอย่างทั้งดีและร้ายในช่วงชีวิต เวลาที่เหลือ คงมืดสนิทคงไม่อยากคิดจะทำสิ่งใด ฉันเลยปล่อยวาง ใครเข้าใครออกก็ปล่อยให้เขานั้นได้เลือกเอง ที่เป็นแบบนี้ เพราะฉันเคยเจ็บฉันเลยต้องเซฟความรู้สึกฉัน ไม่ได้นิ่งเฉย กับหลายๆอย่างแค่เพียงบางครั้งไม่รู้สึกอิน เป็นดังดอกไม้ ที่ไร้ซึ่งกลิ่นแต่ยังคงเฝ้ารอการเติบโต ผมขออนุญาต ขยายความหมายของคำว่าดอกไม้ที่ไร้กลิ่น ในบทเพลงนี้ทุกท่านฟังนะ จริงๆผมเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมอบให้คนทุกคน ที่ถูกผู้คนด้วยกันมองว่าทำไมเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงทำไมเป็นคนที่ชอบเก็บตัวทำไมไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีสังคมทำไมไม่ค่อยคบใครเลย ทำไมไม่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์เลยทำไมหรอกลัวการเข้าสังคมกลัวการร้องไห้หรอ แล้วผมไปได้ยินคนคนหนึ่งที่เขาอยู่ในประเภทนี้บุคคลประเภทนี้เขาบอกเอาไว้ว่าจริงๆไม่ได้กลัวการเข้าสังคมไม่ได้กลัวการเริ่มต้นใหม่หรอกไม่ได้กลัวการร้องไห้ด้วยซ้ำแต่ขอเก็บน้ำตาไว้เสียให้เฉพาะบุคคลที่ควรค่าจะเสียให้แค่นั้นเอง มันเลยทำให้หลายๆคนเลือกที่จะเก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อที่จะรอจังหวะดีๆเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่ใช่การที่เอาหัวใจไปรักใครพร่ำเพรื่ออีก บทเพลงนี้มันก็เลยเป็นเสมือนดอกไม้ที่ไร้กลิ่น ไม่มีความรู้สึก ไม่มีกลิ่นหอมแต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะรอละอองฝนทำให้มันชุ่มฉ่ำอีกครั้งหนึ่งครับ จริงๆเพลงนี้ผมเขียนเพื่อที่จะปล่อยวาง แต่ก่อนที่จะปล่อยบทเพลงนี้2 วันผมมานั่งคิดดูดีจริงๆมันไม่มีมนุษย์คนไหนเลยที่สามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปล่อยวางได้ขนาดนั้น มันยังมีสถานที่หนึ่งอยู่ครับที่เราคิดถึง มีใครสักคนหนึ่งอยู่ที่เรากำลังคิดถึงครับหรือเรื่องราวสักเรื่องหนึ่งครับ เราเที่ยวบอกผู้คนว่าเราลืมได้แล้ว ทั้งที่ในใจเราลึกๆยิ่งบอกว่าลืมยิ่งเก็บไว้นะ ถ้ามันจะเลิกคิดถึงไม่ได้นะครับก็ขอให้เราคิดถึงไปเลยความคิดถึงไม่เคยทำร้ายใครแต่ช่วยสัญญาอย่างหนึ่งว่าให้มันเป็นแค่เพียงความคิดถึงคนบางคนจากกันเป็นนานแสนนานแล้ว สถานที่บางแห่งเราก็เดินจากมันมาแสนไกลเหมือนกัน ไม่ได้ผิดไหลทำบางช่วงเวลาเราจะคิดถึงที่เคยผ่านพ้น มันอาจจะเป็นผู้คน สถานบางแห่งหรืออาจจะแม้เรื่องราวเรื่องหนึ่ง แต่ให้ความคิดถึงมันคงไว้ที่เดิมส่วนเราทั้งหลายต้องเดินต่อไป ตามทางเวลา ตามหนทางใหม่นี่คือสุดท้ายของโลกใบนี้ ไม่ได้ผิดไหลทำบางช่วงเวลาคุณจะคิดถึงที่คุณผ่านพ้น มันอาจจะเป็นผู้คนอาจเป็นสถานบางแห่งหรืออาจจะแค่เรื่องราวเรื่องหนึ่ง แต่ให้ความคิดถึงมันคงไว้ที่เดิมส่วนคุณทั้งหลายต้องเดินต่อไป ตามทางเวลา ตามหนทางใหม่นี่คือสุดท้ายของช่วงชีวิต ผมจะขออนุญาตพูดความรู้สึกหนึ่งก่อนที่บทเพลงต่อไปนี้จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ถ้าผมได้เล่าความรู้สึกนี้ออกไปทุกท่านจะแอบยิ้มมุมปากเพราะว่าครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับคนทุกคน ผมว่ามันต้องมีสักช่วงหนึ่งในชีวิตที่เราเคยทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำ เราเคยเป็นบางบทบาทเป็นตัวละครบางตัวที่เราไม่ได้อยากเป็นเราพูดอยู่แล้วว่าจริงๆเกิดมาชีวิตนี้จะไม่ทำสิ่งนี้แน่นอน แต่เราก็ต้องทำมัน รู้ไหมครับเพราะอะไร เพราะเราต้องการมีเพื่อนเราต้องการถูกการยอมรับ เราต้องการเป็นจุดเด่นเราต้องการมีตัวตน เราไม่อยากอยู่ลำพังบ่อยครั้งที่คนรอบตัวบอกว่าเฮ้ยลองทำนั่นทำนี่ดูดิผู้คนรอบตัวมึงทำหมดแล้วทำไมตัวเราถึงไม่ทำนั่นแหละครับ บ่อยครั้งที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำแต่เราก็ต้องทำเพื่อแลกกับความสุขของใครสักคนเพื่อแลกกับการถูกยอมรับ แน่นอนว่าเจตนารมณ์ของเพลงนี้ใครที่ยินดีจะรักเรานะครับ เราบกพร่องชำรุดขนาดไหนเราเป็นยังไงเขาก็ยังยินดีที่จะรักครับ สถานที่ไหนที่มันมีเราในนั้นตั้งแต่ทีแรกเราไม่ต้องพยายามยัดเยียดตัวเองเข้าไปเลยวันใดวันหนึ่งเราก็ได้เข้าไปอยู่ในที่แห่งนั้นอยู่ดี อยู่ในโลกของคนที่ไม่เห็นค่านะครับทุกคนคือส่วนเกินอยู่แล้วครับ อยู่ในโลกของพวกเราภูมิน ทุกท่านคือส่วนหนึ่งครับ อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร ถ้าบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองพยายาม จะเป็นคนสำคัญให้คนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อม เพื่อแลกกับการที่ให้ใครต้องยอมรับเรา อย่ายัดตัวเองเข้าไปในพื้นที่ของใครเขาถ้าเขาต้องการจะขอตัวเราโดยที่เรานั้นไม่ต้องขอหากว่าใคร ไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าหากว่าใคร ไม่ให้ก็ไม่ขอ และเกิดว่าใครไม่มา และเธอก็อย่ารอใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมา คนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเธอข้างกายอย่าพาตัวเองเข้าไปในที่แห่งใด ถ้าที่แห่งนั้นมันไม่ได้ต้องการเรา อย่าพาตัวเองเข้าไป เพื่อเป็นส่วนหนึ่งเขาสถานที่ใดที่คู่ควรเราวันหนึ่งจะเข้าไปอยู่เองถ้าหากว่าใคร ไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าหากว่าใครไม่ให้ก็ไม่ขอ และเกิดว่าใครไม่มา เธอก็อย่ารอใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมาคนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเธอข้างกัน และผมขออนุญาต ถามผ่านบทเพลงนี้หลายๆครั้งที่เราพยายามจะเป็นความสุขให้ใครสักคนหนึ่ง เราเคยถามเขาไหมว่าคนคนนั้นเขาต้องการมันหรือเปล่านะ หลายครั้งที่เราพยายามจะมีตัวตนสำหรับใครสักคน เราเคยถามเขาคนนั้นไหมว่าจริงๆ เขามองเห็นเราหรือเปล่า สิ้นสุดบทเพลงนี้ไปขอให้ทุกคนนะครับกลับมาเป็นตัวของเรา ดอกไม้ต่อให้มันจะถูกซ่อนไว้หลังภูเขาหรือว่าจะอยู่ในแจกันใหญ่ความหมายมันก็จะยังคงเป็นดอกไม้อยู่นะครับ สำหรับคนที่เขารักดอกไม้เมื่อมันไปอยู่ในมือของเขาเขาก็มองเห็นคุณค่ามัน คนที่เกลียดดอกไม้ต่อให้พยายามยื่นให้แค่ไหนเช่นเดียวกันกับความรักเขาก็ไม่รับมันอยู่ดีนะ ขอให้ทุกท่านนะครับได้เจอสถานที่ที่เราอยากเจอและได้เจอคนที่เขามองเห็นความตั้งใจของเราที่จะรักเขานะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าหากว่าใคร ไม่ให้ก็ไม่ขอ และเกิดว่าใครไม่มา เธอก็อย่ารอใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บ